สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาเซ่วันนี้ก็กลับมาพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่แบงก์ก็มาไลฟ์ ไอ จี อีกแล้วนะคะเธอค่ะแล้วก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่างาน Pattaya Countdown สองพันยี่สิบสาม ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเพิ่มเติมอะไรยังไงพี่แบงก์ก็มาพูดคุยในวันนี้นะเดี๋ยวใหม่จะมาสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะคะก็คือวันที่สามสิบเอ็ดนะคะก็คือจะมีการจุดพลุ Happy New Year ตามปกตินะคะแต่วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ก็คือจะไม่มีการจุดพลุตามประกาศของเมืองพัทยานะคะทุกคนค่ะซึ่งฉะนั้นวันที่สามสิบเอ็ดต้องเป็นอะไรที่แบบสวยงามแล้วก็น่าจดจำมากๆแน่ๆเลยก็คืออยากให้เพื่อนๆไปกันเยอะๆนะคะส่วนเรื่องเสื้อของน้องแบมที่เปิดให้ pre-order ไปนะคะตอนนี้ก็คือให้ คิว ซี นะคะเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ในงานนะคะไม่มีรับฝากของนะคะฉะนั้นอย่าพาของไปเยอะถ้าไม่จำเป็นเอาแต่ของที่จำเป็นไปก็พอนะคะทุกคนค่ะแล้วก็น้องแบมมี sound check ด้วยเธอมี sound check ด้วยนะเธอคือแบบโอ้โหแบบสุดยอดปีนี้พี่แบงค์บอกยิ่งใหญ่เกรียงไกรเวทียื่นเป็นแคทวอล์กด้วยเธอคือแบบ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแทนคนที่ไปอ่ะเธอฉันขนาดทีมหน้าจอฉันก็ตื่นเต้นมากแล้วอ่ะอากาบงสามารถเอาเข้าไปในงานได้นะคะทุกคนค่ะเพราะเป็นสัญลักษณ์ของอากาเซ่คือแบบ ฟังแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะเธอคือแบบมันชื่นใจจริงๆอ่ะเธอเขาใส่ใจมากอ่ะเธอสองร้อยสิทธิ์นะคะที่ได้สิทธิพิเศษจากทางโมโนนะคะทุกคนค่ะก็เป็นสิทธิ์แบบยืนเหมือนกันฉะนั้นใครที่ไม่ได้อยู่ในสองร้อยสิทธิ์นี้นะคะก็อาจจะต้องไปไวๆหน่อยนะคะถ้าอยากจะใกล้ชิดขอบติดขอบเวทีเลยก็คือต้องไปไวๆนะจ๊ะเวทีจะมีรั้วกั้นนะคะแล้วก็เป็นแคทวอล์กยาวมากเหมือนแฟชั่นโชว์วันงานนะคะก็จะมีไลฟ์ด้วยนะคะแล้วก็จะมีจอข้างนอกให้ดูสำหรับใครที่ไม่ได้เข้าในงานด้วยจ้า sound check นะคะไม่สามารถเข้าไปดูได้นะคะแต่ก็คืออยู่รอบๆบริเวณรอบนอกงานได้นะคะเสื้อน้องแบมตอนนี้ที่ pre-order แล้วก็รับที่หน้างานนะคะคือเต็มแล้วนะคะทุกคนค่ะสิทธิ์เต็มเรียบร้อยแล้วโอ้โหคือแบบมันปังไม่ไหวปังมากไม่สามารถเอากล้องเข้าไปในงานได้นะคะไม่สามารถเอากล้องเข้าไปในงานได้นะคะทางจังหวัดห้ามไว้นะคะแล้วก็เรื่องป้ายไฟไม่เกิน เอ สี่ นะคะต้องรอประกาศอีกครั้งนึงนะคะสิทธิ์ เอ เอส สามารถเดินเข้างานได้แบบสบายหายห่วงเลยจ้าส่วนลงทะเบียนเข้างานนะคะก็คือลงทะเบียนตามแอปที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะคือแอปพลิเคชัน อี ทู ไนน์ นะคะทุกคนค่ะดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะจ๊ะน้องแบมก็คือบินตรงมาเพื่องานพัทยาโดยเฉพาะเลยเธอคือแบบไม่มีงานอื่นเลยคือแบบน้องแบมซ้อมทุกวันเลยช่วงนี้คือแบบซ้อมทุกวันจริงๆคือแบบซ้อมแบบซ้อมตลอดตั้งใจกับงานนี้มากฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจน้องแบมเยอะๆพี่แบงค์บอกปีนี้คุ้มแน่คุ้มแบบตะโกนคุ้มกว่าปีที่แล้วอีกเธอคุ้มสุดคุ้มคุ้มแบบส่วนคนไหนที่จะพาเด็กๆหรือว่าลูกๆไปนะคะก็อาจจะต้องลงทะเบียนทุกคนหรือไม่งั้นก็ต้องรอประกาศแจ้งจากทางงานอีกทีนึงนะคะแล้วก็งานจะจบลงประมาณตอนตีหนึ่งนะคะหลังจากที่น้องแบมลงจากเวทีก็จะถือว่างานจบนะคะทุกคนค่ะมีแฟนคลับถามมาว่าเออน้องแบมพี่ซันดาร่าพี่ซอนมีจะบินพร้อมกันเลยไหมทั้งสามคนพี่แบงก์ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ต้องขออุบต้องขออุบไว้ก่อนนะจ๊ะ แถมปีนี้นะคะพลุก็จะจุดเป็นเวลายาวนานเป็นพิเศษเลยจ้าเธอ ส่วนเรื่องเวทีทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงถึงทุกคนจะไม่ได้ชิดติดขอบเวที แต่เวทีก็ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้แบบว่าให้ทั่วถึงทุกพื้นที่คือสามารถมองเห็นน้องแบมได้ชัดเจนแน่นอนนะจ๊ะ ในขณะที่พี่แบงค์กำลังไลฟ์ไอจีอยู่นั้น น้องแบมคุณแบมแบม ก็อตเซเว่นของเราก็ได้เข้ามาในไลฟ์ด้วยจ้ะเธอ คือแบบน่ารักมากอะเธอ แถมเจ้าตัวยังมาสปอยอีกด้วยว่าจะมาประเทศไทยในวันที่ สามสิบ เวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีอะเธอ คือทีมที่จะรอเจอก็คือรอที่ประตูไหนน้องแบมก็มาสปอยแล้วว่าประตูเจ็ดนะจ๊ะเธอจ๋าก็คือยังไงล่ะ วงในขนาดนี้แล้ววงในของแท้มาคอนเฟิร์มด้วยตัวเองขนาดนี้แล้ว ไม่ไปได้ยังไงจะไม่ไปรับได้ยังไงทีมรอรับสนามบินก็คือรอได้เลยจ้า และนี่ก็คือการสรุปคร่าวๆของการไลฟ์ของพี่แบงค์ในวันนี้นะคะ พร้อมกับคุณแบมแบม ก็อตเซเว่นที่เข้ามาปั่นป่วนหัวใจ เอ้ยไม่ใช่ปั่นป่วนในไลฟ์นิดหน่อย แล้วก็มาสปอยถึงที่ว่าประตูเจ็ดประตูเจ็ดนะจ๊ะ โอเค Are you ready ประตูเจ็ด <laughs> ก็คือนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดใหม่สรุปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ